บริษัทนี้ทำยอด 50 ล้านบาทภายใน 4 วันนะครับ วันนี้เราจะมาเฉลยว่าเขาทำได้ยังไง เขาขายยังไง เขาทำข้อเสนอยังไง เขาขายความรู้สึกยังไงครับ ผมจะมาให้คุณดูในมุมมอง 2 มุมมองนะ มุมมองนักปิดการขาย แล้วมุมมองคนที่ซื้อครับ ใช่ครับผมบอกได้ไงว่าคนที่ซื้อเพราะผมอ่ะเป็นคนที่ซื้อจากเขา แล้วเวลาเราซื้อมาเราเห็นว่าเฮ้ยเขาขายเก่งมากเลยเขาวิธีเขาทำสุดยอดมาก เราจะให้มุมมองดูนะว่าเขาขายยังไงจะได้คุณอ่ะไปขายแบบนั้นเป็น แล้วคุณจะรู้ว่าลูกค้าถ้าเป็นแบบผมอ่ะหรือว่าแบบเขาอ่ะที่ซื้อแบบนี้ คุณจะขายยังไง เรามาเฉลยกันครับ โอเค 50 ล้านภายใน 4 วันทำยังไงครับ เรามาดูกัน ทั้งหมดอันนี้มันเป็นบริษัท cruise นะ บริษัทเรือ cruise ผมไปเที่ยวมาวันก่อนกับแฟนผมกับลูกๆผม มีทั้งหมดอ่ะประมาณ 3,000 คนนะ เฉลี่ยแล้วอ่ะต่อหัวนะสำหรับ 3 คืน 4 วันนะ ประมาณ 17,000 คุณเอา 17,000 คูณ 3,000 นะ51 ล้าน เห็นภาพไหมครับ เราจะมาให้คุณดูนะว่าเขาขายยังไงสุดยอดมากเลยนะ มุมมองนะผมจะให้คุณดูมุมมองแรกนะ เป็นมุมมองนักปิดการขายเขาขายยังไงครับเขาขายความรู้สึกอย่างหนึ่งนะ ผมจะให้คุณดูรายละเอียดนะ ความรู้สึกอะไรครับเขาขายความรู้สึกว่ามันสนุกมาก fun ครับ แล้วเขาขายยังไงครับ เรามาให้ดู โอ้โห ผมดูนะ แล้วผมแบบชอบมากเลยนะ วันนี้เราจดมาให้คุณดูเลยจะได้ผมไม่ลืม ทุกอย่างนะ เวลาผมไปบน cruise ใช่ไหมอันนี้เป็นเรือ Carnival ที่ออสเตรเลียนะ เรือนี้นะเขาขายทุกอย่างเวลาจะเช็คอินทุกอย่างเขาใช้คำนี้หมดทุกอย่างเลย fun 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 ตั้งแต่วันแรกถึงวันสุดท้ายเขาใช้คำนี้ทุกวันเลย คุณไปซื้ออะไรคุณทำอะไร โอ้นี่สนุกมากสนุกเขาเหมือนว่าให้เรารู้สึกว่าใช่เรามาเที่ยวมันต้องสนุก ไปที่นี่เห็นคำว่า fun ไปที่นู่นเห็นนะคำว่า fun ทุกอย่างมัน fun หมดเลย มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามาที่นี่เราต้องมีแบบอารมณ์ fun ใช่ไหมมันทำให้เราอารมณ์ดีเขาขายแบบนี้เลยนะ ที่สองนะเขาบอกว่าเวลาเขาขายใช่ไหมเขาบอกว่าทุกอย่างมีโปรแกรมทุกอย่างคุณรู้ไหมเขามีโปรแกรมทุก 15 นาทีนะทั้งวันเลยเกือบ 24 ชั่วโมงเลยนะ เดี๋ยวผมจะมาเฉลย แต่ว่าเขาบอกเลยไหมถ้าคุณเป็นเด็กเด็กทารกเราก็มีโปรแกรมให้ เด็กอ่อนเราก็มีให้ใช่ไหมเด็กเป็น teenager เราก็มีให้ แล้วก็เราก็มีสำหรับผู้ใหญ่เราก็มีโปรแกรม แล้วสำหรับคนที่สูงอายุเราก็มีโปรแกรม มีหมดเลยครับ มีหมดทุกอายุเลย โอ้โห เวลาเขาขายแบบนี้คนที่จะมาซื้อเขาบอกว่าเฮ้ยถ้าเราแก่ไปเราไปได้ไหมถ้าเรากลัวแบบนี้เราไปได้ไหมถ้าเราอ่อนไปไปได้ไหมเขามีเคสหมดเลย เห็นภาพไหมเขาขายความรู้สึกไม่ใช่แค่สำหรับคุณสำหรับทุกอายุเลยสำหรับครอบครัวคุณทั้งหมดเลย นี่คือวิธีเขาขายครับอ่ะมาดูกันครับเขาบอกเลยครับเนี่ยคุณซื้อตั๋วครั้งหนึ่งปั๊บใช่ไหมคุณซื้อไปแล้ว 3-4 วันเนี่ยคุณไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรเลยตอนนี้ ไปถึงปั๊บอาหารก็ไม่ต้องซื้ออีก กินฟรีอยู่ฟรีทั้ง 4 วัน 3 คืนเลยครับ จากเช้านะครับคุณกินได้นะ <laughs> จากเช้านะ6โมงเช้านะ ไปถึงตี 4เลยครับ ทั้งวันเลยคุณดูสิ 22 ชั่วโมง มีอาหารให้ มีเครื่องดื่มให้ เป็นน้ำเปล่า เป็นเลมอนเนดแล้วก็มีไอติมให้ทั้งวันกินได้เท่าไหร่ก็ได้ โอ้เนี่ยดูสิ เวลาเขาขายใช่ไหม เขาขายว่าเนี่ยคุณเป็นครอบครัวนะ คุณดูสิ คุณจ่ายครั้งเดียว ขึ้นปั๊บไม่ต้องจ่ายอะไรอีกเลย เขาขายแบบนี้อ่ะ โอ้โห มันสนุกแบบนี้เหรอ มีทุกอย่าง ใช่ แล้วเขาบอกว่ามีโชว์ด้วย เดี๋ยวผมจะให้คุณดู มีโชว์ มีคอนเสิร์ต มีอะไร พาครอบครัวไปดูได้ เนี่ยเขาขายอะไรครับ ขายความรู้สึกว่าเฮ้ยมันสนุกจริง ๆ แต่ว่าลึกๆเนี่ยลึกๆอ่ะเขาขายความรู้สึกเขาให้เราดูว่ามันคุ้มมากเลย เห็นภาพไหมที่เขาบอกว่าเนี่ยทานอาหารฟรี เวลาเราฟังเราบอกเฮ้ยมันคุ้มว่ะแต่เขาไม่บอกแล้วนะ มันคุ้มมากเขาให้เรารู้สึกแบบนี้ก่อน อันนี้เป็นวิธีขายความรู้สึกครับ ผมไปดูมาผมไปแบบ experience มานะ โอ้โห สนุกมากเพิ่งไปมาได้ประมาณ 2-3 อาทิตย์ที่แล้วอะครับเลยผมอยากจะทำวิดีโอนี้มาแชร์กับคุณด้วย แล้วเขาขายเลยเขาบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องเป็นห่วงเราไป 3-4 วันใช่ไหมถ้าเกิดอะไรขึ้นมาท้องเสีย หรือว่าเมาเรือหรือว่าอะไรก็ได้ เรามีโรงพยาบาลให้ใช่ไหมเรามีครบชุดหมดเลยพยาบาลในทุกอย่างไม่ต้องเป็นห่วงเฮ้ยปลอดภัยเขาขายความปลอดภัย คุณไม่ต้องเป็นห่วงเรื่อง safety เราดูแลแล้ว คุณทำอย่างเดียวครับ คุณมีให้มีความสนุกเห็นไหมเขากลับมาตรงนี้ตลอดเลย ขายความรู้สึก แล้วก็ทุกอย่างที่เรากำลังคิดอะว่าเอ้ยเราจะเมาเรือเราจะไม่สบายเรานู่นเรานี่เขาพูดก่อนเลยว่าไม่ต้องเป็นห่วงเห็นไหมแล้วเขาทำอะไรต่อครับ ช่วงนั้นผมไปมันเป็นช่วงฮาโลวีนมันสิ้นเดือนตุลาใช่ไหมแต่ว่าเราไปในเดือนตุลาต้นๆเนี่ยเขาก็เป็น Halloween party แล้วเขาก็มีบอกว่าเป็น rock and roll party เราก็แต่งตัวไป Halloween party เราก็มี rock and roll party แล้วก็มีเขาบอกว่าคืนนี้เราทำแบบนี้คืนที่ 2 เราจะมีจัดโปรแกรม คืนที่ 3 เราจะมีจัดโปรแกรมเขาทำอะไรครับเขาไล่ตารางให้เราเลย เขาบอกว่าเราอะไม่ต้องไปคิดเลย คุณแค่นั่งเรือสนุกอย่างเดียวโปรแกรมทุกอย่างเราคิดให้คุณแล้ว แต่อย่าลืมแต่งตัวมานะ เอาเสื้อผ้ามา rock and roll party มา Halloween party คุณอะเตรียมพร้อมมา เราจัดโปรแกรมให้คุณแล้ว เนี่ยวิธีเขาขายเห็นภาพไหมเขาขายแบบนี้ปั๊บเราคนที่ซื้อใช่ไหมเฮ้ยเราไม่ต้องเครียดเลย เราบอกเออเขาจัดให้เราหมดแล้ว เราแค่ต้องขึ้นเรือไปสนุกทุกอย่างเขา take care ให้ แล้วเขามีอะไรครับ โอ้มีเยอะมากเลยนะ แล้วเขาเน้นมากเลยนะ ว่าเฮ้ยห้องเนี้ยไม่มีปัญหาคุณ check out แบบตอนเช้าคุณออกไปจากห้อง จะมีคนมาดูแลห้องทำความสะอาดให้ นอกจากนั้นเขาบอกเลยด้วยไหมทุกชั้นในเรือใช่ไหมเขาจะมี private butler ครับ เป็น butler private นะ ของสำหรับทุกห้องเลย โอ้โห สุดยอดเลย แบบนี้มันเป็นเหมือนโรงแรม 7 ดาวเลยอะครับ แต่อยู่บน cruise นะเขาขายแบบนี้เห็นภาพไหมวิธีเขาขาย แล้วเขาจะมีโปรโมชั่นตลอดปีเลยครับ ยิ่งซื้อเวลาผมไปในเดือนตุลาใช่ไหมผมซื้อในเดือนมิถุนากรกฎาใช่ไหมช่วงนั้นมันดูว่าเออเรากำลัง plan อยู่เฮ้ยสนุกมากเลยช่วงหยุดโรงเรียนพอดีที่ออสเตรเลียเดือนตุลามันจะหยุดค่าโรงเรียน เราก็คิดไงว่าเอ้ยเราจะไปที่ไหนดี แล้วเราก็บอกว่าเอ้ยไป cruise ดีไหม ตอนนี้ผมจะให้คุณดูมุมมองนะ เวลาเราจะซื้อเราคิดอะไรบ้าง แต่คุณเข้าใจแล้วใช่ไหมเวลาเขาขายในมุมมองของนักปิดการขายอ่ะเขาขายอะไรครับเขาขาย Fun ครับ ความรู้สึกว่ามันสนุกมาก แล้วมาเที่ยวกับครอบครัวได้ใช่ไหมตอนนี้ผมจะให้คุณดูมุมมองที่ 2 นะ มุมมองเวลาเราจะซื้อเรามีอะไร แล้วผมจะมาเชื่อมนะ มุมมองของนักปิดการขายกับนักซื้อเขาเชื่อมยังไง สุดยอดมากเลย ตอนนี้เหมือนที่ผมบอกไงเดือนตุลาต้นๆ ผมไปกับแฟนผมแล้วก็ลูกๆผมวันหยุดโรงเรียนพอดีผมซื้อตั๋วในเดือนมิถุนากรกฎาช่วงนั้นน่ะเราก็บอกเออเราจะ plan ไปที่ไหนดี เรากำลังคิดไงว่าเอ้ยเป็นที่ไหนดีหยุด2อาทิตย์ไงไปไหนดีใช่ไหมเราก็บอกเออเราอยากเที่ยวแต่ว่าช่วงนี้ไม่อยากบินไปไหนทำอะไรดี เราบอกเฮ้ย cruise แต่ตอนนี้ในหัวเราอะเวลาเราจะซื้อใช่ไหมเราบอกว่าเฮ้ย cruise มันฟังดูหรูมากเลยแพงมากเลยไม่รู้จะไปดีไหมเราคิดแบบนี้ แต่เวลาเราไปศึกษาใช่ไหมเราเห็นมุมมองของนักปิดการขายอะเราเห็นมุมมองเขาบอกแล้วเราเปลี่ยนจากคิดว่าเฮ้ยมันอาจจะแพงนะเราเปลี่ยนมาเป็นอีกคำหนึ่งครับเราเปลี่ยนมาคำเป็น worth it ครับหมายความว่าอะไรครับภาษาอังกฤษบอกเอ้ยคุ้มมาก เวลาเราฟังเราไปศึกษามาเราดู cruise ใช่ไหมแฟนผมบอกว่าเฮ้ยคุ้มมาก มันสนุกด้วย มันคุ้มด้วยไปแน่นอน ทันทีเลยเราซื้อ แล้วผมจะให้คุณดูมุมมองของเวลาเราจะซื้อนะ เราคิดแบบไหนทำไมผมให้คุณดูนี่ครับ เพราะว่าถ้าคุณเป็นนักปิดการขาย คุณดูในมุมมองของคุณอย่างเดียวไม่ได้ คุณต้องดูในมุมมองของคนที่ซื้อด้วย แล้วเวลาผมจะซื้อใช่ไหมแล้วเวลาเราตัดสินใจเราคิดแบบนี้ไงเราเห็นว่าเฮ้ยผมดูอย่างแรกเลยเฮ้ย cruise เนี่ยมันไปตั้ง 4 วัน 3 คืน มันคุ้มมากเลยนะ อาหารไม่ต้องมีค่าใช้จ่าย แล้วไม่ได้อาหารถูกๆนะครับ อาหารแบบ fine dining ด้วยนะ มีเป็น fine dining มีบุฟเฟ่อะไรก็มีใช่ไหมมี fine dining อาหารทั้งวันครับ อาหารไทย อาหารจีน อาหารอินเดีย อาหารฝรั่ง มีเบอร์เกอร์ มีแซนด์วิช มีเครื่องดื่มให้ มีกาแฟให้ มีไอติมให้ทั้งวันเลยครับ ทั้งวันเลย 22 ชั่วโมง เฮ้ย เราฟังว่าสนุกมากเลยนะ ลองดู เราก็ไม่เคยไป เฮ้ย มันฟังดูนะ มันคุ้มมากเลย มันตกคนละประมาณ 16,000 17,000นะครับสำหรับทั้ง 4 วันเลยนะ ไม่ใช่สำหรับวันหนึ่งนะ เราไปกัน 4 คนใช่ไหมก็คนละ 16,000 17,000อ่ะ ก็ตกครอบครัวหนึ่งอ่ะ ปกติถ้าไปมันก็ประมาณอ่ะ 60,000 บาทเฉลี่ยเฉลี่ยนะ 60,000 บาท 4 วัน 3 คืน อยู่กินฟรีหมดทุกอย่างไม่ต้องคิดอะไรเลย เราเป็นพ่อแม่ใช่ไหมเรามีลูกๆใช่ไหมเราบอกเอ้ยเออว่ะเราไม่ต้องคิดละว่าต้องทำอะไร มีสนามให้เขาตีกอล์ฟก็มีนะสนามตีกอล์ฟก็มีนะแบบ putt-putt อ่ะมีสระว่ายน้ำมีสไลเดอร์ด้วย เราคิดว่าเฮ้ยเด็กๆนี่จะสนุกมาก แล้วเวลาเราอยู่ cruise ใช่ไหมบางทีดึกๆใช่ไหมบน cruise มันจะมีแบบดิสโกเทคมีอะไรใช่ไหมแล้วก็เด็กๆไปไม่ได้ แค่ผู้ใหญ่เข้าได้ เขาก็มีห้องให้เด็กๆไปเล่น แล้วเขาดูแลเด็กๆให้ด้วยนะ ลูกๆผมอ่ะเขาดูแลลูกๆผมให้ด้วย โอ้ ผมบอกว่าสุดยอดสนุกมากเลยใช่ไหมเราให้เขาดูแลลูกๆเราได้เราไปเที่ยว เวลาเราซื้อเราดูมุมมองแบบนี้ผมบอกว่ามันคุ้มมากเลย มันสนุกมากเลยใช่ไหมแล้วเราก็ดูว่าเฮ้ย ไม่แพง ตอนแรกเราคิดว่าแพง ว่าเราไม่รู้เลยผมอยากจะบอกคุณอะเวลาคุณเป็นจะซื้ออะไรใช่ไหมครับ ผมทำผิดมาว่าเฮ้ยมันแพงไปว่าไม่ต้องไปดูหรอก อย่าเพิ่งไปบอกว่ามันแพง ดูรายละเอียดก่อนสิ ผมดูรายละเอียด ผมดูว่าเอ้ยมันสนุกมันคุ้มมากเลย เออใช่เราพิจารณาก่อนดูรายละเอียดแล้วบอกว่าเฮ้ยไม่แพงเลย แต่บางคนก็ถ้าเราไปบอกใครนะเฮ้ยไปเที่ยวแม่60,000 บาท 4 วันอุ้ย4 วัน 60,000 แพงมากเลย แต่ว่าคุณดูสิไม่แพงเลย คุณไปเที่ยวต่างประเทศเครื่องบินก็คนละหมื่นก็ไปแล้วใช่ไหมอันนี้เราอยู่ 4 วันเลยเต็มๆ3 คืน 4 วันเต็มๆ ไม่ต้องเป็นห่วงเลย คุ้มมากใช่ไหมในมุมมองของนักเวลาเราจะซื้ออีกอย่างครับ เราก็กลัวว่าเฮ้ยเราจะเมาเรือไหมเราบอกว่าเฮ้ยเราจะเมาเรือเราจะทำยังไง เวลาเราไปซื้อตั๋วแฟนผมเวลาเขาไปซื้อตั๋วใช่ไหมเขาก็บอกคนที่ซื้อว่าตอนนี้ผมจะให้คุณดูนะ เวลาคนซื้อกับคนขายเนี่ยเราจะเชื่อมกันยังไง คนซื้ออะแฟนผมเขาบอกว่าปกติเราจะเมาเรือนะ เราจะไม่รู้ว่าไปดีไม่ดีฝั่งคนขายเขาบอกอะไรไหมอ๋อถ้าเมาเรือไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับ อยู่ตรงกลางเรือ อย่าไปอยู่หน้าหรือว่าท้ายเรืออยู่ตรงกลางครับ แล้วเวลาอยู่ตรงกลางนะชั้นล่างๆหน่อย มันจะไม่รู้สึกนอนหลับสบาย โอ้แฟนผมได้ยินปั๊บโอเคดีเลยครับ เอาแบบนี้เลย ห้องตรงกลางชั้นล่างๆหน่อย มันจะได้ไม่เมาเรือ แล้วไม่เมาเรือจริง ๆ ด้วยนะ เราไป 3 คืนนะ เด็กๆ ลูกๆ ผมหลับสบาย แฟนผมหลับสบาย ผมหลับสบายไม่มีปัญหา perfect มากเลยครับใช่ไหมแล้วก็บางทีเวลาเราอยู่บนเรือมันก็มีบ้างอ่ะ มันก็เซไปเซมาด้านหลังหรือด้านหน้า แต่มันนิดเดียวเรือมันใหญ่มาก มันไม่ค่อยรู้สึกหรอก เวลาเราฟังแบบนี้กับเขานะ เราก็บอกเอ้ยเออว่ะมัน work จริง ๆ นะ ลองดูไม่เคยไปลองดู ที่ผมอยากให้คนรู้ใช่ไหมบางทีอ่ะเราก็บางทีเราไม่กล้าทำอะไรใช่ไหมแล้วลองดูสิ แล้วมัน work นะ เหมือนตอนนี้อ่ะผมบอกว่าเฮ้ยมันอาจจะแพงไหมมันไม่แพงเราดูรายละเอียดมันคุ้มมากนี่คือหนึ่งนะเฮ้ยเราไม่กล้าไปเราเมาเรือมึงนี่เฮ้ยลองดู แล้วมันสนุกจริง ๆ แล้วข้อที่3อ่ะเวลาลูกๆผมไป โอ้เขาสนุกมากเลยเขาเรียนรู้หลายอย่างเลยใช่ไหมผมก็สอนลูกๆผมใช่ไหมว่าโอเค นี่ห้องอยู่ตรงนี้นะ นี่คือแผนที่นะดูแผนที่สิแล้วก็ไป มันเป็นเหมือน adventure ได้ไง ผมก็ให้ลูกๆผมอ่ะอยู่ไปเลยนะป้าป้ากับมาม่าไปทานข้าวไปนู่น ลูกๆผมก็วิ่งไปนู่นนี่ใช่ไหมในเรือดูหมดทุกอย่างไปมาเขาเรียนรู้ดูแผนที่เขาบอกไปยังไงอ๋ออยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เขาเริ่มใช้หัวสมองตัวเองว่าเฮ้ยเออมันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ มันเป็นเหมือน adventure สำหรับเขาอะสนุกมากเลยเพราะเรือมันใหญ่มากจริงๆ10กว่าชั้นอะอันนี้มันไม่ได้เรือที่ใหญ่มากๆด้วยนะอันนี้มันเรือปานกลางนะ มีทั้งหมดผมว่าประมาณ 14 ชั้นอะทั้งหมดอะเล่นเรือนะกดลิฟต์ขึ้นลงไล่สนุกมากลูกๆผมใช่ไหมผมก็เห็นดูไป research ออนไลน์ใช่ไหมแฟนผมดูอะเขาดูว่ามีการเต้นมีนู่นมีนี่ ลูกๆผมก็ชอบแบบอยู่เนาะสนุกสนานกินไอติมฟังเพลงเต้นไปด้วยใช่ไหมโอ้โห ลูกๆผมเต้นสนุกมากเลย ได้รางวัลมาด้วย แบบนี้ครับ เวลาเราคิดแบบนี้ว่าเราจะซื้อไหม เราบอกว่าเฮ้ยมันสนุกจริง ๆ มันคุ้มมาก อันนี้ข้อสำคัญที่สุดเลยนะ เวลาเราคิดอะไรในหัวเราใช่ไหมแล้วก็เราได้ยินคนที่ขายอะพูด 1 2 3 4 5 อย่าง เหมือนกับเราที่เราคิดในหัว ถ้ามันเหมือนกันใช่ไหมแล้วมันตอบโจทย์ใช่ไหม เราจะมีการขายเกิดขึ้นมา แล้วอันนี้ครับวิธีที่บริษัทเนี่ยใช้ว่าเขารู้เลยทุกอย่างที่คนที่จะซื้อเขาต้องการอะไรบ้าง แล้วคนที่ซื้อเขามีปัญหาอะไรบ้างเขาตอบโจทย์ได้หมดเลย เวลามันตอบโจทย์ได้ทันใจใช่ไหมมันมีการขายขึ้นมาแล้วก็เราก็เลยซื้อเลยจากวันนี้ถ้าคุณจะขายอะไรในบริษัทคุณ คุณดูก่อนสิครับว่าลูกค้าคุณต้องการอะไร 1 2 3 4 อย่างใช่ไหมแล้วคุณดูสิว่าลูกค้าในหัวเขาว่าเขาคิดอะไร 1 2 3 คุณตอบโจทย์เขานะคุณก็จะขายได้ ขายราคาได้ด้วยพรีเมียมได้ด้วย เหมือนบริษัทนี้ครับ 3,000 คนนะ นักท่องเที่ยว 3,000 คน คนละประมาณ 17,000นะครับ เฉลี่ยนะครับสำหรับทั้ง 4 วันเลย ก็ประมาณ 50 กว่าล้านบาท แค่นี้ครับเขาทำแบบนี้เขาทำข้อเสนอที่ผมให้คุณดูหมดเลยอ่ะ มันเป็นแบบว่าใครฟังเขาก็บอกมันคุ้ม คุ้มมากเลย เลยแบบนี้ครับเขาสามารถขายได้ 50 ล้านบาทภายใน 4 วัน คุณเอาไปลองดูสิ แล้วคุณก็จะทำได้ครับ แล้วก็บริษัทคุณก็จะเริ่มโต คุณเอาเทคนิคอันนี้เอาไปใช้ แล้วคุณดูยอดคุณเพิ่มเพิ่มเพิ่มไปสิ แล้วถ้าคุณมีปัญหาอะไร เฮ้ย ไม่เข้าใจนู่นนี่ คอมเมนต์ด้านล่างครับ ทักมาหาผมก็ได้ครับ แล้วเดี๋ยวผมจะทำวิดีโออีกช่วยเหลือคุณด้วยครับ ผมชื่อ Dev Sethi นะครับสวัสดีครับ